สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับ Channel Amazing YingThai นะคะ ก็เนื่องจากที่มีประกาศออกมาว่าเออให้ทุกคนนะคะ ขอความร่วมมืออยู่บ้านนะคะ work from home แล้วก็ไม่เดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ให้อยู่เคหะในบ้านไม่ให้ออกจากบ้านหลังจากสามทุ่มก็วันนั้น วันนี้เนาะไม่ใช่วันนั้น วันนี้ก็จะมาทำมื้อเช้าเบาๆ แต่งตัวสวยอยู่บ้าน แล้วก็เปลี่ยนลุคใหม่ของหมวยด้วย เป็นไงคะ ดูดีขึ้นไหม ก็ถ้าเราสมมติว่าเราอยู่บ้านนะ บางทีถ้าเราไม่แต่งตัวบ้างบางทีเราก็รู้สึกหดหู่ใจ บางทีก็เราแต่งตัวมันก็สดใส ถึงจะอยู่บ้านก็ตาม วันนี้ก็เราจะทำเมนูเบาๆแบบ Amazing Cooking เบาๆนะคะ ก็ก็จะมีขนมปัง เราจะทำขนมปัง แล้วก็หน้าอะโวคาโด ก็จะใส่เกลือกับพริกไทยนิดหน่อย อะโวคาโดเนี่ยนะคะ มันเป็นผลไม้ที่มีคุณสมบัติสูงมากนะคะ ก็ตั้งแต่แบบเออมีทั้งโปรตีน ช่วยบำรุงสายตา บำรุงสมอง แล้วก็ผิวพรรณผมช่วยลดน้ำหนักอีก แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนผสมอีกอันหนึ่งก็คือเกลือนะคะ เกลือ เกลือนี่หมวย <laughs> หมวยใช้เกลือชมพู เกลือเนี่ยใช้จะใช้แบบเกลือทั่วไปก็ได้ แต่ว่าอันเนี้ยที่บ้านมีเกลือชมพูด้วย ก็เอาไว้ส่วนใหญ่เอาไว้ทำแบบ ไม่น่าจะเห็นปะเนาะ ทำขนม ถ้าทำกับข้าวก็จะเปลืองไปนิดนึง มันจะใส่เยอะ เกลือชมพูก็เป็นเกลือที่อยู่ในเทือกเขาหิมาลัยประเทศปากีสถานนะคะ ก็คุณสมบัติก็อาจจะเพิ่มในเรื่องของแร่ธาตุหรือเกลือแร่ในร่างกายของเราอะนะคะ แล้วก็มีพริกไทย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ถ้วย เริ่มจากอันแรก เดี๋ยวขอปอกอะโวคาโดก่อน ก็ไม่น่าจะปอกยาก คิดว่าก็ใส่มีดเฉาะลงไปนะคะ โอ้โห เอาแล้ว เรามาดุ้นกันอีกแล้วค่ะ มันดูเหมือนไม่ยากแต่ไม่ออก <laughs> ไม่ยากแต่ไม่ออก ทำไมมัน มันติดลูกของมันตรงกลางค่ะ แต่ปกติอ่ะ มันก็จะแบะได้ นี่ค่ะ อ่า ก็จะแบะได้ ก็จริงๆไม่ต้องแบบอะไรมาก เพราะว่าตัวเนี้ยมันสามารถลอกได้ ถ้าจะให้ง่ายหน่อยก็อาจจะผ่าครึ่งสักนิดนึง เราก็ไม่ได้เอาความสวยงามมากนะ เราทำกินเองนะคะ ก็เนี่ย จริงๆอันนี้ก็เป็นสารอาหารสูง สารอาหารที่สูงมากนะคะ เป็นผลไม้ที่แบบ เออกินแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าสังเกตนะคะ เด็กๆอ่ะ เด็กเล็กๆอ่ะ พ่อแม่ก็ จะ ให้กินอะโวคาโดนะคะ อะโวคาโดเนี่ยค่ะ ถ้า ถ้ามันสุกแล้วอ่ะ มันก็จะมีผิวออกคล้ำๆหน่อย ถ้าเขียวๆเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่สุกดีนะคะ เดี๋ยวก็ลองค่อยๆปอกไป จริงๆแล้วก็จะทำกับอย่างอื่นก็ได้นะคะ ก็คือนอกจากแบบเราสามารถกินสดๆได้เลยนะ รสชาติมันก็จะแบบมันๆนะคะ กินสดๆได้นะคะ รสชาติมันก็จะมันๆหน่อย แต่ว่าบางคนถ้าบอกว่ามันรู้สึกแบบมันๆแล้วรู้สึกจืดไปอ่ะ จริงๆกินกับ ใส่น้ำผึ้งไปนิดนึงก็อร่อยนะ เคยกินเหมือนกัน เพราะตอนแรกๆครั้งแรกกินรู้สึกผลไม้อะไรวะ ไม่ ไม่ค่อยมีรสชาติเลย แต่มันมีโปรตีนสูงมากนะคะ อืม พี่อุ้ยก็อยู่นะคะ พี่อุ้ยก็ไม่ได้หายไป เป็นตากล้องให้หมวยอยู่เนี่ยค่ะ แต่ง
มีมีไขมันดีเยอะ
เออ มีไขมันดีเยอะ มีคุณสมบัติอะไรคะ พี่อุ้ย ไหนลองบอกคุณผู้ชมสิคะ
เอาจริงๆก็คือมีไขมันดีที่ที่ร่างกายมันมนุษย์ต้องการนั่นแหละ
อืม
หลัก
อืม คือ คนที่ ที่อยู่สายสุขภาพนะ หมวยบอกเลย ไม่ต้องบอกคุณสมบัติเยอะหรอก เพราะว่าคุณจะรู้อยู่แล้วว่า มันดีมากจริงๆ มันไม่ได้ทำให้อ้วนนะคะ ทุกคนอย่าตกใจกับลุคใหม่หมวยนะ ดูดีไหม ถ้าสวยก็ชมได้
ๆไฮไลท์มากี่ช่อคะ
ไฮไลท์มาทั้งหัวค่ะ คือต้องบอกงี้เลยว่าแบบ ตั้งแต่โควิดรอบล่าสุดอะ คือหมวยไม่ ไม่ได้ไปร้านทำผมเลย ก็กลัว เอาตรงก็กลัว ไม่ได้ทำเลย แล้วก็ปล่อยผมยาวมาจนถึงเนี้ยค่ะ เมื่อก่อนก็จะตัดผมสั้น ไม่ได้ไว้ยาวขนาดนี้หรอก ก็ เออ ก็ไป ก็ไป อันนี้ก็ไปทำที่ร้านทำผม แต่ว่ามันเป็นร้านทำผมที่รู้จักกัน ไม่ได้เป็นร้านแบบร้านตามห้างหรืออย่างเงี้ย ก็เป็นบ้านคนเนี่ยค่ะ ที่เขาก็ รับทำ หมวยคิดว่าลูกเดียวก็พอ แล้วก็กดติ๊งนอง นี่ ก็กดติ๊งนองไป ในระหว่างนี้เราก็บีบไป นี่ก็ได้สูตรมาจากพี่อุ้ยนะ จริงๆหมวยก็ไม่ค่อย ได้ทำแบบนี้หรอก สาย healthy นี่พี่หมวย พี่อุ้ยจะสาย healthy กว่าหมวยนะ หมวยบอกเลย หมวยนี่มัน <laughs> สายกินเยอะ
จริงๆจริงๆถ้ากินอยากกินให้อร่อยก็ทาเนยซื้อแบบว่าเนยเนยก้อนเนี้ยเนยสดเนยออคิดอย่างเงี้ย
อืม อืม
ปิ้งขนมปังทาเนยแล้วก็เอาอะโวคาโดโปะก็อร่อยเหมือนกัน
ก็เราเอาง่ายเนาะ
อืม
เอาแบบ ของที่มีในบ้านน่าได้มั้งพี่ประมาณนี้มั้ง
แล้วแต่แล้วแต่เป็นแฟนทางบ้านเลย
ก็เสร็จแล้วคืออะไรใส่พริกไทย พริกไทย คือมันชอบชอบกิน ใส่เยอะหน่อย เพราะตัวเองชอบเยอะ อันนี้ก็เป็นแบบพริกไทยดำ ก็หมุนๆเอา มีขาย ตาม โลตัสบิ๊กซีเลยค่ะ แบบนี้ หมวยขอใส่หน่อย เป็นคนชอบกินพริกไทยเยอะ จริงๆพริกไทยก็ดีต่อสุขภาพนะทุกคน
อืมเริ่มหน้าตาดีละ
เริ่ม เริ่มดูดี แล้วก็หมวยก็ใส่เกลือชมพู อุ้ย ตกใจ เรามีอุ้ยนิดหน่อย ก็ความคืออันเนี้ยแล้วแต่ความชอบเลย ชอบเค็ม ชอบรู้สึกว่ามันมีแบบเผ็ดนิดนึงก็ใส่ จริงๆแบบมื้อเช้าเบาๆแบบเนี้ยก็โอเคนะทุกคน ขนมปัง จริงๆถ้าอีกนิดนึงนะ ถ้าจะให้รู้สึกนี้นะ ชงกาแฟกิน ฟินเลย เนี่ยทำเองง่ายด้วย แล้วก็มีประโยชน์สารอาหารครบนะ โปรตีนสูง เออมันดีไปหมดอะ แล้วก็พูดของเราเองเนาะ นี่มัน มันง่ายจริงๆนะ เห็นไหม ทำให้ดู แล้วก็เด็กที่แบบเด็กเล็กๆเนี้ย แม่ แม่เขาก็จะให้เด็กกิน เพราะว่าต้องการวิตามินและโปรตีนที่สูงเนี่ย มันมีส่วนช่วยมาก ก็มีสองแผ่น เดี๋ยวแผ่นหนึ่งให้พี่อุ้ยช่วยกิน หมวยกินคนเดียวหมวยก็อ้วน ให้พี่อุ้ยชอบให้หมวยอ้วน จริงๆขนมปังถ้า ถ้าไม่เป็นแบบเนี้ย เป็นแบบอันอื่นก็ได้ จะเป็นขนมปัง ที่มันเป็นแถวๆยาวๆเป็นปอนด์อะ แล้วคุณมาหั่นบางๆ ก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วแต่ความชอบเลย หรือจะเป็นโฮลวีตก็ได้นะคะ ก็ไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวขอไปกินก่อนนะคะ ค่ะ ก็เมื่อกี้หมวยก็กิน มื้อเช้าเบาๆกับขนมปังอะโวคาโดที่ใส่กับเกลือแล้วก็พริกไทย คราวนี้อะโวคาโดเนี่ยเราสามารถทำเป็นขนมได้ค่ะ หมวยก็จะทำเป็น อะโวคาโดใส่น้ำกะทินะคะ ง่ายๆ ก็เริ่มจากหมวยตั้งเตา แล้วต้องเปิดไฟอ่อนๆนิดนึงนะคะ เพื่อ เพื่อไม่ให้กะทิที่เราใส่ลงไป อันนี้กะทิเยอะไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวก็ใช้น้อยลงหน่อย เทลงไปนะคะ จริงๆใส่หมดเลยก็ได้นะเนี่ย เพราะเหลือมันก็ไม่ได้นี่อยู่ดี เยอะไหมเนี่ย ชึบ นั่นแหละ หมดกล่อง จริงๆไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้ค่ะ แต่หมวยซื้อมาเยอะก็ คือเราก็ใช้ไฟ เบาๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า ถ้าใช้ไฟแรงมากอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวกะทิอ่ะ มันแตกมันมากเกินไปอ่ะ มันก็จะไม่ค่อยดีนะคะ คือถ้าเป็นแกงเนี่ยโอเค ถ้าเราทำแกงแล้วใส่กะทิแบบ ให้มันแตกมันหน่อยโอเคเนาะ เนี่ยในกล้องคงเห็นคนถ่ายด้วย เพราะว่า หมวยทำเป็นกระจกเงา ก็เดี๋ยวอันนี้ปุ๊บใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยว ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บก็ เดี๋ยวเราต้องใส่ไปก่อนเนาะ ใส่แล้วก็ชิม เดี๋ยวหวานไปก็ไม่ดีเนาะ เราก็ใส่ แล้วก็ให้เดี๋ยวค่อยๆคนให้มันละลาย แล้วก็ใส่ แล้วก็ใส่เกลือ เกลือก็เกลือชมพู ส่วนใหญ่ขนมอะหมวยจะใช้เกลือชมพู ก็คืออันนี้หมวยยังใส่ไม่ถึงหนึ่งช้อนชานะ สักครึ่งช้อนชาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยชิม คือจริงๆส่วนผสมพวกนี้นะคะ ทุกคนคือเอาเอาที่ ความชอบอะคุณทุกคนนึกออกปะความชอบ คือใครชอบออกหวาน ออก เค็มก็แล้วแต่นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็คนเพื่อให้น้ำตาลมันละลาย น้ำตาลยังอยู่เดี๋ยวจะตักขึ้นมาให้ดูเนี่ยเห็นไหมคะ น้ำตาลยังก็คนไป คือพอเราทำปุ๊บเนี่ย ทำง่ายนะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราปุ๊บเดี๋ยวเราก็ ไปปอกอะโวคาโดแล้วก็ราดน้ำกะทิไป บางคนก็กินแบบหวานเย็นอะ เอาน้ำแข็งอะใส่เข้าไปก็ได้เหมือนกัน นะ อันนี้ขอลองทำก่อนเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยว ขอ หยิบอุปกรณ์เพื่อมาชิมหน่อย ชิมแล้วก็ชิม เหมือนว่า จืดไปกะทิเราเยอะนะ
เหมือนต้องเติม
น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ
ใช่ คิดว่าใส่หมดเลย เพราะว่ากะทิมันเยอะ น้ำตาลปี๊บก็จริงๆแล้วถ้าจะทำจริงๆใช้น้ำตาลปี๊บทั่วไปก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วการทำขนมให้อร่อยอ่ะจริงๆนะทุกคนต้องใช้น้ำตาลมะพร้าว รสชาติมันจะมีกลิ่นหอมมากกว่าน้ำตาลปี๊บแบบปกติ อืม แล้วอย่างอันนี้คือเราทำขนมง่ายๆเนอะแต่ถ้าเราทำเป็นขนมแบบ เอ่อขนมไทยๆเงี้ย มันต้องใช้กระทะทองเหลืองนะ มันจะมีกลิ่นแบบ ความ เหมือนเวลามันหอมอะมันจะหอมมากกว่าทุกคนต้องลองดูนะหมวยก็เคยเคยลองทำนะเอาไว้เอาไว้ครั้ง ครั้งถัดไปเนอะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสแล้วเดี๋ยวเราลองมาทำให้ดูกัน ก็อย่างที่บอกเนอะก็อยู่บ้านจริงๆอะแพลนว่าจะไปหาร้านอาหารอร่อยอร่อยกินแต่ว่า เราก็ไม่อยากทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วก็เชื่อตามนโยบายของรัฐด้วยเราก็อยู่บ้านทำอะไรเบาๆกินแล้วก็ของพวกเนี้ย ก็หาซื้อง่าย คือตลาดเนี่ยไม่ได้ปิดนะซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขายของกินก็ไม่ได้ปิดนะทุกคนออกไปซื้อได้ถ้าจะตุนของก็ไม่ต้องเยอะมากนะทุกคนเคยตุนเหมือนกันกินไม่ทันครั้งก่อนโควิดครั้งก่อนตุนเยอะมากกลัวมากโอ๊ยฉันจะอดนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็ กินไม่ทัน เดี๋ยวมาดูเนี่ยมันเริ่มเดือดละเดี๋ยวขอชิมก่อน อืม เหมือนว่าได้นะพี่อุ้ยลองชิมไหม พี่อุ้ยมาลองชิมไหมคือรสชาติหมวยกับพี่อาจจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวหมวยใส่ใส่ช้อนให้ คือ พี่แต่มันร้อนหน่อยนะพี่สาวหมวยอะไม่ค่อยกินหวานระวังหยด แต่ว่าถ้าเป็นหมวยหมวยว่าจะใส่น้ำตาลอีกนิดนึงแต่ว่าคิดว่าพี่น่าจะชอบรสนี้มากกว่า
โอเค
ใช่ไหม
เออ
เออเห็นไหมเดาไม่ผิดอะทำไมหนูซื้อหวยไม่ถูกแบบนี้บ้างเพราะว่าพี่สาวอะเขาเขาไม่ชอบหวานถ้าเป็นหมวยจะใส่น้ำตาลอีกนิดนึงก็จะกำลังดี โอเคเนี่ยแค่นี้เองทุกคนแล้วเดี๋ยวรอให้มันเย็น แต่บางคนจะกินร้อนๆก็ได้ก็แล้วแต่นะอย่างหมวยกินได้อย่างเงี้ยไปทุกคนเดี๋ยวเรารอมันเย็นแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ ค่ะอันนี้เนาะก็เป็นกะทิที่เราทำเห็นไหมทำง่ายๆแล้วเราก็ปอกอะโวคาโด การหั่นจะหั่นแบบไหนก็ได้แล้วแต่ความชอบอันนี้ก็หั่นยาวๆเนาะแล้วเดี๋ยวหมวยก็ อะโวคาโดที่หั่นนะ หมวยก็กินสักแค่นี้ที่เหลือจะให้พี่สาวกินทั้งหมด แล้วก็ทำยังไงต่อคะก็ หมวยก็เอาน้ำกะทิเนี่ยราดลงไปเลย โอ้ยน่ากิน หอมจังเลยอะ กะทิมันหอมจริงๆอันเนี้ยเป็นกะทิกล่องเนอะทุกคนก็ หาซื้อได้ ตามร้านสะดวกซื้ออีกเห็นไหมทุกคนมันเป็นที่ที่ง่ายๆแต่ใครบอกไม่เอามันไม่อร่อยจะซื้อที่ตลาดก็ได้ ตลาดเนี่ยเวลาเราไปซื้ออ่ะเขาส่วนใหญ่นะเขาจะขายเป็นแบบ ครึ่งกิโลเป็นอย่างน้อยมันจะอาจจะเยอะไปไงถ้าเราซื้อเป็นกล่องที่แบบกินง่ายๆอย่างเงี้ย แต่เป็นคนอันนี้อันนี้ของหมวยนะคือหมวยกินชอบกินน้ำเยอะๆบางคนก็จะชอบแบบขลุกขลิก หมวยชอบกินน้ำเยอะหมวยใส่เยอะเลย อ่ะนี่นะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม เห็นไหมคะ
<laughs> น่ากินมาก
ดูฟินนะเดี๋ยวขอชิมเลย คืออันเนี้ยเรากินแบบร้อนก็ได้บางคนจะกินแบบเย็นก็เอาน้ำแข็งมาใส่ ก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งอ่ะหมวยชิมละ อืมรู้สึกน่ากินมากกลิ่นหอมมากเลยอะทุกคนกลิ่นกะทิมันแบบหอมอย่างที่บอกค่ะอันเนี้ยเราใช้ไฟอ่อนมาก คือถ้าคุณใช้ไฟแรงมากนะหน้ากะทิมันจะแตกมันมันจะไม่น่ากินแบบเนี้ย กินแล้วนะคะทุกคนชิมก่อนว่ากินจริงทำเองกินเอง แต่มันร้อนขอเป่านิดนึงนะ อืม อร่อยอะ เฮ้ยอร่อยจริงนะเนี่ย เฮ้ยอร่อยคือแบบ คือ อะโวคาโดอ่ะมันคือไม่ได้มีความหวานมันมันมันแต่พอคุณใส่กะทิไปอ่ะที่ใส่เราใส่น้ำตาลไปนิดเดียวเนาะ ก็เกลือหน่อยนึง มันลงตัวมากเลยทุกคนเฮ้ยอร่อยจริงนะเนี่ย อืม เดี๋ยวหมวยไปทำให้พี่สาวอีกถ้วยหนึ่งก็ วันหยุดอยู่บ้านกับที่ไม่สามารถออกจากบ้านได้ตาม ที่รัฐขอความร่วมมือเนาะเราก็ทำอาหารเบาๆกับ อะโวคาโดที่ healthy เนาะทั้งขนมปังที่ทำเป็นอาหารคาวกินกาแฟตอนเช้าก็ได้ แล้วก็อะโวคาโดน้ำกะทิก็ได้นะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปของหมวยกับพี่อุ้ยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราสองคนด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย